สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยเราออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันนะครับสำหรับวันนี้วันอังคารที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ตามเวลาประเทศไทย มีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณนิติการกำลังวันร่วมกันดำเนินรายการครับ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ รัฐบาลซีเรียยืนยันว่าจะทำงานต่อท่ามกลางความวุ่นวายหลังระบอบอาซาดล่ม รวบตัวชายที่มีอาวุธปืนตรงกับที่ใช้ยิง CEO บริษัทประกันใหญ่เสียชีวิต และมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับข้อวิจารณ์ต่อไทยกรณีส่งตัว 6 นักเคลื่อนไหวกลับกัมพูชา ว่าเข้าข่ายปราบปรามข้ามชาติ นอกจากนั้นแล้วครับ รัฐมนตรีกลาโหมจีนปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่ง ท่ามกลางการปราบทุจริต รายงานเชิงวิเคราะห์เหตุยิงเรือสะท้อนปมพิพาทการประมงไทยเมียนมา ช่วงท้ายรายการวันนี้ครับหนังมิวสิคัลเอมิเลียเปเรส ประกาศศักดาเข้าชิงลูกโลกทองคำ 10 สาขา และคำว่าอะไรเป็นคำแห่งปีจากการประเมินของพจนานุกรม Merriam-Webster ทั้งหมดในรายการข่าวสดสายตรงวันนี้ครับ ครับข่าวแรกนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงในซีเรียนะครับ คุณอิทธิการมีรายละเอียดเรื่องนี้เชิญรับฟังครับ
ค่ะทางนายกรัฐมนตรีของซีเรียค่ะยืนยันในวันจันทร์นะคะว่าคณะรัฐมนตรีนั้นจะเดินหน้าทำงานต่อไปแม้ว่าจะเพิ่งเกิดเหตุการณ์กลุ่มแข็งข้อต่อต้านบุกยึดเมืองหลวงและโค่นล้มรัฐบาลของประธานาธิบดีบาชาร์อัลอาซาดในช่วงสุดสัปดาห์ท่ามกลางความวุ่นวายครั้งใหญ่ในประเทศโดยสัญญาณแห่งปัญหาและความท้าทายในซีเรียนั้นปรากฏขึ้นทันทีภายใต้การควบคุมของพันธมิตรกลุ่มติดอาวุธที่นำโดยอาบูโมฮัมเหม็ดอัลกอลานีอดีตสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายอัลเคดาเมื่อประชาชนจำนวนมากตัดสินใจลี้ภัยไปยังประเทศเพื่อนบ้านค่ะท่ามกลางวิกฤตสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มที่อิหร่านให้การสนับสนุน เมื่อวันจันทร์อิสราเอลระบุว่าได้โจมตีทางอากาศเข้าใส่เป้าหมายที่เชื่อว่าเป็นสถานที่เก็บอาวุธเคมีและขีปนาวุธพิสัยไกลเพื่อไม่ให้ตกอยู่ในการครอบครองของกลุ่มติดอาวุธแนวคิดสุดโต่งนอกจากนี้กองทัพอิสราเอลยังเข้าประจำการในเขตกันชนภายในดินแดนของซีเรียหลังจากทหารซีเรียถอนกำลังออกไปนะคะ ทางการตุรกีเผยว่ากองกำลังพันธมิตรของตุรกีเข้ายึดหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางเหนือของซีเรียมาจากกองกำลังชาวเคิร์ดที่สหรัฐให้การสนับสนุนซึ่งแสดงให้เห็นถึงการแบ่งแยกในพื้นที่ต่างๆของซีเรียหลังการล่มสลายของระบอบการปกครองที่นำโดยบาชาร์อัลอาซาด ทางด้านรัฐบาลรัสเซียระบุด้วยว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้อนุมัติสถานะผู้ลี้ภัยทางการเมืองให้แก่อัสซาดแล้ว โดยทางโฆษกรัฐบาลรัสเซียเดมิทรีเพสคอฟปฏิเสธที่จะให้ความเห็นว่าขณะนี้อัสซาดหลบอยู่ที่ไหน และยืนยันว่าปูตินยังไม่มีแผนจะพบกับอัสซาดในตอนนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีมูฮัมหมัดกาซีจาลาลีซึ่งยังคงอยู่ในตำแหน่งต่อไปแม้รัฐบาลอาซาดถูกโค่นอำนาจกล่าวกับสื่อ Sky News Arabia TV เมื่อวันจันทร์ว่าเราจะทำงานต่อไปเพื่อให้การเปลี่ยนผ่านอำนาจเป็นไปอย่างรวดเร็วและราบรื่นพร้อมระบุว่าสถานการณ์ด้านความมั่นคงขณะนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนายกซีเรียกล่าวด้วยว่ารัฐบาลกำลังร่วมมือกับกลุ่มต่อต้านและตนพร้อมที่จะพบกับอัลกอลานีผู้นำกลุ่มซึ่งปรากฏตัวประกาศชัยชนะที่สุเหร่าแห่งหนึ่งในกรุงดามัสกัสเมื่อวันอาทิตย์นะคะ แถลงการของกลุ่มแข็งข้อต่อต้านยืนยันค่ะว่าจะรับประกันเสรีภาพสำหรับประชาชนทุกคนและจะไม่บังคับให้สตรีต้องสวมเครื่องแต่งกายแบบมุสลิม บรรยากาศทั่วไปในกรุงดามัสกัสค่อนข้างเงียบเหงาเมื่อวันจันทร์ค่ะประชาชนเริ่มใช้ชีวิตตามปกติแม้ว่าร้านค้าต่างๆและระบบขนส่งมวลชนยังคงปิดให้บริการผู้คนจำนวนหนึ่งยังคงชุมนุมฉลองชัยชนะของกลุ่มต่อต้านตามจัตุรัสต่างๆขณะที่บางพื้นที่มีชายถืออาวุธยืนประจำการอยู่บนท้องถนนนะคะ ทางการอิสราเอลแสดงความยินดีต่อการโค่นอำนาจรัฐบาลอาซาดของซีเรียซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของอิหร่านและกลุ่มเฮสบอลลาในเลบานอน ก่อนหน้านี้กองทัพอิสราเอลบุกยึดครองพื้นที่ในเขตกันชนภายในซีเรียหลังจากที่ทหารซีเรียถอนกำลังออกไปแล้ว รัฐมนตรีต่างประเทศอิสราเอลกิเดียนซากล่าวกับผู้สื่อข่าวในวันจันทร์ว่าผลประโยชน์เดียวที่อิสราเอลมีอยู่คือความปลอดภัยของพลเมืองอิสราเอลและนั่นคือสาเหตุที่เราโจมตีใส่ระบบยุทโธปกรณ์ต่างๆเช่นอาวุธเคมีที่ยังคงมีหรือขีปนาวุธพิสัยไกลและจรวดเพื่อไม่ให้ตกอยู่ในการครอบครองของกลุ่มแนวคิดสุดโต่ง ผู้สื่อข่าว AP ในกรุงดามัสกัสรายงานด้วยค่ะว่าการโจมตีเกิดขึ้นที่สนามบินทหารทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงดามัสกัสในวันอาทิตย์ซึ่งเคยเป็นเป้าหมายของการโจมตีทางอากาศจากอิสราเอล ทางนี้ซีเรียตกลงยุติการสั่งสมอาวุธเคมีตั้งแต่ปี 2013 ค่ะหลังเกิดเหตุการณ์ที่รัฐบาลซีเรียถูกกล่าวหาว่าใช้อาวุธเคมีโจมตีใส่แถบชานกรุงดามัสกัสจนทำให้มีผู้เสียชีวิตนับร้อยคนอย่างไรก็ตามค่ะเชื่อว่ารัฐบาลซีเรียยังคงลักลอบเก็บอาวุธเคมีบางส่วนเอาไว้เพื่อใช้โจมตีศัตรูในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะคุณรัฐพล
ครับและกลับมาที่ข่าวอาชญากรรมใหญ่ที่ ล่วงเลยมาเกือบ1สัปดาห์แล้วนะครับซึ่งก็คือเรื่องราวของผู้บริหารบริษัทประกันสุขภาพที่ถูกยิงเสียชีวิตที่มหานครนิวยอร์กนะครับ ล่าสุดนะครับผู้บัญชาการตำรวจของนิวยอร์กหรือ NYPD กล่าววันจันทร์ว่าสามารถจับกุมชายวัย 26 ปีที่มีอาวุธปืนตรงกับที่ใช้สังหาร CEO บริษัทประกันสุขภาพรายใหญ่ของสหรัฐ เจสสิก้า ทิชผู้บัญชาการ NYPD กล่าวว่าการจับกุมตัวครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีผู้พบเห็นชายคนนี้ที่ร้านฟาสต์ฟู้ดแมคโดนัลล์ในรัฐเพนซิลเวเนีย ทิชกล่าวที่งานแถลงข่าวว่าเจ้าหน้าที่ยังได้พบเสื้อผ้ารวมถึงหน้ากากที่เป็นรูปแบบเดียวกับที่ถูกสวมใส่โดยบุคคลที่เราต้องการตัว เธอบอกด้วยนะครับว่าและยังพบบัตรประจำตัวปลอมของรัฐนิวเจอร์ซีย์ซึ่งผู้ต้องสงสัยใช้ในการแสดงตนเมื่อตอนที่เข้าพักโรงแรมโฮสเทลในนิวยอร์กก่อนทำการยิงเหยื่อ หัวหน้าฝ่ายสืบสวนของ NYPD โจเซฟ เคนนีระบุว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้มีชื่อว่าลุยจิ นิโคลัส แมนจิโอนีซึ่งเกิดและโตในรัฐแมริแลนด์ เขา มีที่อยู่อาศัยล่าสุดที่นครฮอนโนลูลูที่รัฐฮาวาย และมีประวัติเกี่ยวข้องกับนครซานฟรานซิสโกนะครับ แมนจิโอนีครอบครองปืนที่สามารถประกอบขึ้นเองได้ หรือที่เรียกว่า Ghost Gun ซึ่งไม่มีเลขรหัส Serial Number กำกับนะครับ เขาถูกจับกุมที่เมืองอัลทูนาในรัฐเพนซิลเวเนีย ห่างจากนครนิวยอร์กมาทางตะวันตก 375 กิโลเมตร ตำรวจยังได้พบเอกสารความยาว 3 หน้า ที่ทำให้เข้าใจได้ว่าแมนจิโอนีนั้นประสงค์ร้ายต่อภาคเอกชนสหรัฐ ทิชกล่าวว่าเอกสารที่เขียนด้วยลายมือนี้สะท้อนถึงแรงจูงใจและชุดความคิด เมื่อวันพุธสัปดาห์ที่แล้วนะครับ CEO บริษัท United Health Brian Thompson วัย 50 ปีถูกยิงเสียชีวิต ขณะที่เขาเดินไปที่การประชุมนักลงทุนประจำปีที่โรงแรมฮิลตันมิดทาวน์กลางเกาะแมนฮัตตันนะครับ โดยจุดเกิดเหตุนั้นอยู่เพียงไม่กี่ช่วงถนนของแหล่งท่องเที่ยวในนิวยอร์กหลายแห่งเลยทีเดียวครับ ก่อนที่จะสามารถจับกุมผู้ต้องหารายนี้ได้นะครับ เจ้าหน้าที่นั้นใช้ภาพจากกล้องวงจรปิด เพื่อแกะรอยมือปืน โดยพบว่าเขาหนีออกจากจุดก่อเหตุ ไปในสวนสาธารณะเซ็นทรัลพาร์คใจกลางเกาะแมนฮัตตัน ด้วยการขี่จักรยาน จากนั้นก็ออกจากสวนสาธารณะไปแต่ไม่ได้ถือเป้ที่ติดตัวมาก่อนไปด้วยนะครับ เขาทิ้งจักรยานไว้และเดินต่ออีกราว2ช่วงถนนก่อนที่จะขึ้นรถแท็กซี่ไปยังสถานีรถบัสบริเวณสะพานจอร์จวอชิงตัน และบริเวณดังกล่าวนั้นก็เป็นสถานที่สำหรับการเดินทางต่อไปยังเมืองใหญ่ๆ เช่นบอสตัน ฟิลาเดลเฟีย และกรุงวอชิงตันนะครับ หน่วยงานสืบสวนกลางสหรัฐหรือ FBI ประกาศให้รางวัลนำจับ 50,000 ดอลลาร์หรือราว 1,700,000 บาท เพิ่มเติมจาก 10,000 ดอลลาร์ที่เสนอโดย NYPD นะครับ เมื่อวันเสาร์ตำรวจเผยแพร่ภาพอีก2ภาพของผู้ต้องสงสัยรายนี้ที่น่าจะมาจากกล้องภายในรถแท็กซี่ ในทั้งสองภาพนั้นชายคนดังกล่าวปิดหน้าบางส่วนด้วยหน้ากากสีฟ้าครับ
ค่ะขยับกลับมาที่ประเทศไทยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญกล่าวกับ VOA ค่ะว่าการที่ทางการไทยส่งตัวนักเคลื่อนไหวชาวกัมพูชา 6 คนที่โดนกล่าวหาในข้อหาก่อกบฏทรยศชาติจากการวิจารณ์รัฐบาลบนแพลตฟอร์ม Facebook กลับไปยังกัมพูชาเพื่อขึ้นศาลเมื่อเดือนที่แล้วนั้น ชี้ให้เห็นค่ะว่าไทยยังคงมีส่วนในการปราบปรามข้ามชาติ ซึ่งหมายถึงความร่วมมือระหว่างรัฐบาลที่มุ่งเป้าไปยังผู้เห็นต่างที่อยู่นอกประเทศนะคะ ผู้ถูกส่งตัวกลับครั้งนี้เป็นหญิง 4 คนและชาย 2 คน และทุกคนมีความเกี่ยวข้องกับพรรคสงเคราะห์ชาติกัมพูชา ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านที่มีชื่อเสียงในประเทศและโดนปราบปรามโดยการยุบพรรคเมื่อปี 2017 การดำเนินคดีและการจับกุมคุมขังสมาชิกพรรคจำนวนมากด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของไทยให้ข้อมูลโดยไม่เปิดเผยตัวตนว่าผู้ลี้ภัยทั้ง 6 คนบวกกับเด็กอีก 1 รายอายุ 5 ขวบ ถูกควบคุมตัวที่จังหวัดปทุมธานีเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายน ก่อนถูกส่งตัวกลับกัมพูชาตามการรายงานของ Radio Free Asia ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงาน USAGM เช่นเดียวกับ VOA ค่ะสำนักข่าว AP รายงานว่ากลุ่มนักเคลื่อนไหวนี้ถูกศาลแขวงกรุงพนมเปญดำเนินคดีเมื่อเดือนสิงหาคมในข้อหาทรยศชาติสืบเนื่องจากการโพสต์ข้อความวิจารณ์รัฐบาลกัมพูชากรณีโครงการสามเหลี่ยมความร่วมมือกัมพูชาลาวเวียดนามโครงการดังกล่าวเป็นข้อตกลงในแผนพัฒนาและร่วมมือกันทางการค้าและการเดินทางย้ายถิ่นในพื้นที่ 4 จังหวัดทางตะวันออกเฉียงเหนือและพื้นที่ชายแดนของกัมพูชาซึ่งติดกับลาวและเวียดนามและลงนามกันในปี 1999 ก่อนจะริเริ่มอย่างเป็นทางการในปี 2004 สามเหลี่ยมความร่วมมือนี้ตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นการมอบผลประโยชน์ให้กับต่างชาติ โดยเฉพาะการมอบสัมปทานที่ดินที่ถูกมองว่าเป็นการเสียที่ดินและอำนาจอธิปไตยให้กับเวียดนาม ซึ่งเป็นประเทศที่มีความบาดหมางในทางประวัติศาสตร์ กลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยขแมร์หรือ Khmer Movement for Democracy ที่ก่อตั้งโดยแกนนำฝ่ายค้านที่ลี้ภัยอยู่ต่างแดนวิจารณ์ว่าการส่งตัวกลับจะทำให้ผู้ถูกกล่าวหาทั้ง 6 เผชิญกับการปฏิบัติที่ไร้ความเป็นมนุษย์และต่ำทรามในทัณฑสถานกัมพูชาที่แออัด Radio Free Asia รายงานว่าทั้ง 6 คนถูกควบคุมตัวไว้แยกกันก่อนการพิจารณาคดีในกรุงพนมเปญซึ่งหากถูกตัดสินว่ามีความผิดพวกเขาอาจต้องโทษจำคุกเป็นเวลาหลายปี เตียชุงโฆษกของสำนักข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือ UNHCR ระบุทางอีเมลถึง VOA โดยแสดงความกังวลเป็นอย่างยิ่งต่อการส่งตัวนักเคลื่อนไหวทั้ง 6 คนกลับประเทศซึ่งขัดกับพันธผูกพันของไทยที่รับประกันว่าจะไม่มีการส่งตัวผู้ใดกลับประเทศหากพวกเขาเผชิญความเสี่ยงต่อชีวิตหรือเสรีภาพ โฆษก UNHCR กล่าวว่าเราต้องการคำอธิบายอย่างเร่งด่วนจากทางการไทยเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและขอให้เคารพในกฎหมายของไทยและพันธผูกพันระหว่างประเทศเพื่อป้องกันไม่ให้กรณีเช่นนี้เกิดขึ้นอีก การปราบปรามข้ามชาติเกิดขึ้นในลักษณะนี้เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งด้วยค่ะคุณรัตพล
ครับโดยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับนักเคลื่อนไหวชาวกัมพูชา 3 คนที่ UNHCR ระบุว่าเป็นผู้ที่อาจตกอยู่ในความเสี่ยงถูกทางการไทยจับกุมพร้อมครอบครัวของพวกเขาสืบเนื่องจากการวางแผนประท้วงระหว่างที่นายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนมาเน็ตมาเยือนไทยนะครับ องค์กรสิทธิมนุษยชน Freedom House ระบุเมื่อปี 2022 ว่าตั้งแต่ปี 2014 มีพลเมืองต่างชาติในไทยกว่า 150 คนที่กลายเป็นเหยื่อของการปราบปรามข้ามชาติลักษณะนี้ ฟิล โรเบิร์ตสันผู้อำนวยการองค์กร Asia Human Rights Labor Advocates กล่าวว่าไทยนั้นไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชา เนื่องจากความสัมพันธ์อันดีระหว่างครอบครัวฮุนและครอบครัวชินวัตรที่อยู่เหนือพันธะผูกพันใดๆ ก็ตามที่ไทยนั้นควรต้องยึดถือไว้ภายใต้กฎหมายสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศนะครับ โดยความสัมพันธ์ส่วนตัวดังกล่าวนั้นสานต่อ มาจากรุ่นพ่อคืออดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนและทักษิณชินวัตรมาสู่รุ่นลูกคือฮุนมาเน็ตและแพทองธารชินวัตรนะครับ ศาสตราจารย์ดร.ธิตินันท์ พงศ์สุทธิรักษ์แห่งคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวกับ VOA ว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองครอบครัวนั้นอาจเป็นกุญแจสำคัญในกรณีการส่งตัวชาวกัมพูชากลับประเทศครั้งนี้ เขากล่าวว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวอันใกล้ชิดของสองครอบครัวสร้างความกังขาต่อการส่งตัวนักเคลื่อนไหวชาวกัมพูชากลับประเทศเป็นเรื่องยากที่จะไม่คิดว่าความเชื่อมโยงนี้ช่วยให้เกิดกรณีดังกล่าวขึ้นซึ่งการส่งตัวนี้ถือเป็นการตัดสินใจที่ไม่ดีสำหรับแพทองธารและรัฐบาลไทยที่อ้างความชอบธรรมทางประชาธิปไตยแม้ว่าเป็นฝ่ายพ่ายแพ้การเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2023 ตามความเห็นของศาสตราจารย์ดร.ธิตินันท์นะครับด้านเปรมซิงกิลนักวิชาการรับเชิญที่ Universitas Muhammadiyah ยอกจาการ์ตาในอินโดนีเซียกล่าวกับ VOA ว่ารัฐบาลไทยและกัมพูชานั้นมีผลประโยชน์ร่วมกันในเรื่องการควบคุมผู้เห็นต่างทั้งสองประเทศนั้นล้วนมีสถาบันและกลุ่มการเมืองที่คล้ายกันในการรักษาฐานอำนาจเอาไว้และได้ร่วมกันสร้างกลไกที่ครอบคลุมเพื่อจำกัดการเคลื่อนไหวของบรรดาผู้เห็นต่างนะครับ ก่อนหน้านี้ไทยได้รับเลือกให้นั่งในสภาสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติซึ่งจะเริ่มทำหน้าที่อย่างเป็นทางการในเดือนมกราคมปีหน้า VOA พยายามติดต่อไปยังกระทรวงการต่างประเทศของไทยเพื่อขอความเห็นนี้แต่ไม่ได้รับการตอบกลับครับ ครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเราจะ ยังคงอยู่ในเอเชียคุณผู้ชม รัฐมนตรีกลาโหมจีนนะครับต่งจวินปรากฏตัวอีกครั้งในที่สาธารณะนะครับหลังจากที่มีข่าวรายงานว่าเขา ถูกตรวจสอบทางวินัย นักวิเคราะห์กล่าวว่าแม้เขานั้นจะปลอดภัยทางการเมืองแต่นั่นไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลปักกิ่งนั้นจะยุติการปราบปรามคอร์รัปชันในกองทัพ เมื่อวันพฤหัสบดีนะครับ นายต่งจวินนั้นเข้าร่วมการประชุมด้านความมั่นคงเกี่ยวกับสถานการณ์ในอ่าวกินี ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาปรากฏตัวในที่สาธารณะตั้งแต่ร่วมประชุมกับประเทศสมาชิกอาเซียนที่ประเทศลาวเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ก่อนการกลับมาออกสื่ออีกครั้งหนึ่งหนังสือพิมพ์ Financial Times รายงานเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนว่ารัฐมนตรีผู้นี้เผชิญกับการสืบสวนเกี่ยวกับทุจริต รายงานดังกล่าวอ้างอิงข้อมูลจากอดีตเจ้าหน้าที่สหรัฐที่ไม่ได้เปิดเผยชื่อ แต่ทางกระทรวงกลาโหมจีนปฏิเสธข่าวดังกล่าว โดยระบุว่าเป็นเรื่องแต่งขึ้นล้วนๆที่ถูกเผยแพร่โดยผู้ที่ต้องการปั่นข่าวซุบซิบที่ประสงค์ร้าย ผู้เชี่ยวชาญเรื่องกลาโหมจีน หลินยิงหยูแห่งทำกัง University ในไต้หวันกล่าวว่า รัฐบาลจีนนั้นต้องการแสดงให้เห็นว่า ยังคง ตงนั้นยังคงปลอดภัย แม้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในกลุ่มผู้นำกองทัพ และกลุ่มผู้นำจีนนั้นก็ยังต้องการแสดงให้เห็นว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ทั้งนี้คำถามเกี่ยวกับอนาคตของรัฐมนตรีตงมีเพิ่มมากขึ้น หลังจากที่กระทรวงกลาโหมประกาศเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนว่านายทหารระดับสูงอีกผู้หนึ่ง ซึ่งก็คือพลเรือเอกเมี่ยวหัว ถูกตรวจสอบด้านวินัยนะครับ นักรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัย Australian National University เหวินตีซงกล่าวว่ายังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าความสัมพันธ์ระดับบุคคลของตงและเหมี่ยวนั้น จะมีผลกระทบต่อรัฐมนตรีผู้นี้ภายหลังอีกหรือไม่นะครับ ตั้งแต่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนขึ้นดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศเมื่อ 12 ปีก่อน เขาก็ดำเนินการปราบปรามทุจริตในกองทัพและยกระดับมาตรการต่างๆ ในปีที่แล้ว มีนายพลอย่างน้อย 9 รายและผู้บริหารอุตสาหกรรมกลาโหมหลายคนถูกปลดออกจากองค์กรนิติบัญญัติของจีน เนื่องจากข้อหาคอร์รัปชันครับ ครับและนั่นก็เป็นช่วงแรกนะครับของรายการข่าวสดสายตรงกับ VOA ไทยวันนี้นะครับ พักสักครู่เดียวครับ เรายังมีข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจรออยู่ครับ ครับก่อนเข้าเรื่องราวการวิเคราะห์นะครับ อยากจะเชิญทุกคนนะครับเข้ามาดูเราที่แพลตฟอร์มทั้ง YouTube Facebook แล้วก็เว็บไซต์ VOA Thai นะครับเป็นสตรีมมิ่งรายการของเรา นอกจากนั้นสามารถติดตามข่าวสารของเราทางแพลตฟอร์ม IG X และ Spotify ครับเอาล่ะคุณนิติการถึงบทวิเคราะห์ของคุณแล้วนะครับ นักวิเคราะห์ต่างชี้นะครับว่าความบาดหมางเรื่องเรือประมงไทยและกองทัพเมียนมานั้น ได้ฉายภาพความขัดแย้งของทั้งสองประเทศด้านสิทธิการประมงในน่านน้ำระหว่างกันนะครับ โดยผู้สื่อข่าวทอมมี่วอลเกอร์มีรายงานเรื่องนี้และคุณนิติการจะมาเล่าให้เราฟังกันครับ
ค่ะเท้าความสั้นๆนะคะเมื่อช่วงเช้าวันที่ 30 พฤศจิกายนเรือลาดตระเวนเมียนมายิงเรือประมงไทย 15 ลำนอกชายฝั่งจังหวัดระนองทำให้มีคนไทยเสียชีวิต 1 ราย และทัพเรือเมียนมาจับกุมลูกเรือไทยอีก 4 คน และชาวเมียนมาอีก 27 คน พร้อมยึดเรือประมงไทย 1 ลำในเหตุการณ์นี้ และตั้งแต่นั้นมาทางการไทยพยายามเจรจากับทางการเมียนมาเพื่อขอปล่อยตัวลูกเรือทั้ง 4โดยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศไทยนิกรเดชพลางกูลกล่าวกับผู้สื่อข่าวที่กรุงเทพเมื่อวันศุกร์ว่าลูกเรือทั้ง 4 ถูกนำตัวส่งไปยังเกาะ 2 บริเวณพรมแดนไทยเมียนมาเพื่อรอส่งตัวกลับ แต่จนถึงวันจันทร์ลูกเรือทั้ง 4 ยังอยู่ในการควบคุมของทางการเมียนมาค่ะ ด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยนายภูมิธรรมเวชยชัยยืนยันว่าชาวไทยวัย 24 ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้เนื่องจากจมน้ำหลังกระโดดลงไปในทะเลในช่วงที่กองทัพเรือเมียนมาเปิดฉากยิงเข้าใส่เรือประมงที่เขาร่วมออกเรือด้วยเป็นครั้งแรก นายภูมิธรรมกล่าวกับผู้สื่อข่าวเมื่อวันจันทร์ด้วยว่าทางการไทยยังรอการตอบกลับจากรัฐบาลทหารเมียนมาและตอนนี้ยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับกรอบเวลาที่ชาวไทยทั้ง 4 จะได้รับอิสรภาพค่ะก่อนหน้านี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยกล่าวว่าการยิงเรือของเมียนมาเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุของทัพเรือเมียนมาแต่รัฐบาลทหารกรุงเนปิดอยังยืนยันว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องเนื่องจากเรือประมงไทยนั้นรุกล้ำน่านฟ้าค่ะนอกจากนี้กองทัพเมียนมาที่เผชิญกับความขัดแย้งของกลุ่มแข็งข้อต่อต้านแนวคิดสนับสนุนประชาธิปไตยในประเทศกำลังสืบสวนว่าพบวัตถุบนเรือประมงไทยที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มปฏิวัติในเมียนมานะคะ ทั้งนี้ไทยและเมียนมามีพรมแดนเชื่อมต่อกันและมีพื้นที่ทางทะเลร่วมกันในทะเลอันดามันซึ่งก่อตั้งอย่างเป็นทางการตามข้อตกลงทวิภาคีเมื่อปี 1980 แต่เรือประมงไทยมักรุกล้ำเส้นแบ่งน่านน้ำดังกล่าวอยู่บ่อยครั้งค่ะ โดยฟิลโรเบอร์สันอดีตรองผู้อำนวยการฝ่ายภูมิภาคเอเชีย Human Rights Watch ซึ่งปัจจุบันเป็นประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งเอเชียกล่าวกับ VOA ว่าฝั่งไทยกำลังทำประมงโดยผิดกฎหมาย โดยอธิบายว่า กลุ่มเรือประมงไทยเดินหน้าทำประมงในรูปแบบที่ไร้ขื่อแปรแบบเดิมๆด้วยการรุกล้ำน่านน้ำและครั้งนี้พวกเขาถูกจับโดยกองทัพเรือที่ละเมิดสิทธิ์ผ่านการยิงเรือก่อนแล้วสอบถามทีหลังซึ่งเหตุการณ์ล่าสุดนี้ซ้ำรอยการปฏิบัติที่เคยเกิดขึ้นระหว่างทั้งสองฝ่ายด้านโดมินิก ทอมสันผู้อำนวยการภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่ง The Environmental Justice Foundation บอกกับ VOA ผ่านอีเมลว่า ข้อพิพาทด้านการประมงระหว่างสองประเทศดำเนินมาหลายทศวรรษแล้วแต่การเผชิญหน้าครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกนะคะโดยเมื่อปี 2015 สหภาพยุโรปหรือ EU ได้ยื่นใบเหลืองให้ไทยปฏิรูปนโยบายเรื่องการประมงที่ผิดกฎหมายที่ไม่มีการรายงานและไม่มีกฎข้อบังคับหรือ IUU ซึ่งถือเป็นมาตรการขั้นแรกที่ทางสหภาพยุโรปใช้เตือนหุ้นส่วนการค้าให้แก้ปัญหาการประมงผิดกฎหมายซึ่งหลังจากนั้นไทยได้ออกกฎระเบียบใหม่ที่ระบุให้เรือประมงไทยต้องติดตั้งเทคโนโลยีในการเตือนการรุกล้ำน่านน้ำค่ะ อย่างไรก็ตามยังไม่มีความชัดเจนค่ะว่าระบบเตือนดังกล่าวนั้นถูกเพิกเฉยหรือไม่ได้เปิดใช้งานในช่วงที่เกิดเหตุเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะทอมสันกล่าวว่าไม่มีรายงานเกี่ยวกับเหตุการณ์ลักษณะนี้มาตั้งแต่ปี 2015 แล้วและรูปการของเหตุพิพาทนี้ รวมทั้งการควบคุมลูกเรือและยึดเรือประมงไทย เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และยังคงมีคำถามอีกหลายอย่างที่เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้ค่ะ ด้านโรเบอร์สันกล่าวว่าแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เผยว่ามีเรือประมงไทยอีกมากที่ทำประมงผิดกฎหมายเกินกว่าที่รายงานออกมานะคะนำไปสู่คำถามว่าทำไมหน่วยงานกำกับดูแลทางทะเลของไทย จึงล้มเหลวในการควบคุมในเรื่องนี้ แม้ว่าชาวประมงไทยดูเหมือนเป็นเหยื่อ แต่ก็เป็นต้นตอของปัญหานี้ในเวลาเดียวกันด้วยนะคะและที่ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ คือการที่เมียนมาและสมาชิกอาเซียนจะเข้าร่วมประชุมระดับรัฐมนตรีของกลุ่มประชาคม ในวันที่ 20 ธันวาคมนี้ ว่าจะมีการหยิบยกข้อพิพาทดังกล่าวมาหารือด้วยหรือไม่ค่ะคุณรัฐพล
ครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะว่าเราจะมีข่าวนะครับจากการประชุมที่เริ่มวันที่ 20 ธันวาคมนี้นะครับเอาละครับมาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กกันนะครับวันนี้เมื่อตลาดปิดทำการดัชนีสำคัญสำคัญนั้น อยู่ในแดนลบนะครับดาวโจนส์นั้นติดลบ 240.59 ปิดที่ 44,401.93 S&P ลบ 37.42 อยู่ที่ 6,052.85 NASDAQ ติดลบ 123.08 ปิดที่ 19,736.69 ราคาทองคำเพิ่มขึ้น 0.83%มาอยู่ที่ 2,681 ดอลลาร์กับอีก 70 เซนต์ต่อออนซ์ ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนนั้น 1 ดอลลาร์แลกได้ 33 บาทกับอีก 79 สตางค์นะครับเอาละครับเข้าสู่ช่วงฤดูประกาศรางวัลของวงการบันเทิงใช่ไหมคุณอิทธิการ
ค่ะ ใช่แล้วก็คึกคักมากเลยนะคะ เพราะว่ามีภาพยนตร์แนว musical ค่ะ Emilia Pérez เป็นเรื่องราวของเจ้าพ่อค้ายาเสพติดชาวเม็กซิกันที่ตัดสินใจผ่าตัดแปลงเพศเป็นผู้หญิง ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงลูกโลกทองคำ10 สาขานะคะ ซึ่งมากที่สุดเหนือภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ นอกจากนี้ก็ยังมีหนังแนวจินตนิยาย musical Wicked หนังแนวสืบสวน Conclave และหนังมหากาพย์สงคราม The Brutalist ได้รับการเสนอชื่อรองๆลงมาเลยค่ะ The Brutalist ได้รับการเสนอเข้าชิง 7 สาขานะคะ รวมถึงภาพยนตร์แนวดราม่ายอดเยี่ยม ดารานำชายยอดเยี่ยม โดยเป็นหนังจากค่าย A24 นะคะที่จะออกฉายเร็วๆนี้ ตามมาติดๆคือ Conclave ค่ะ เรื่องของพระคาร์ดินัลที่เป็นผู้นำคณะนักบวชในการเลือกพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ เข้าชิง 6 สาขานะคะ ทั้งภาพยนตร์ดราม่ายอดเยี่ยม ดารานำชายยอดเยี่ยม และดารานำหญิงยอดเยี่ยม อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มาแรงอโนราค่ะหนังแนวโรแมนติกเกี่ยวกับโสเภณีในนครนิวยอร์กที่จับพลัดจับผลูแต่งงานกับทายาทมหาเศรษฐีชาวรัสเซีย เพิ่งคว้ารางวัลปาล์มทองคำเมื่อไม่นานมานี้ก็เข้าชิง 5 สาขานะคะ รวมทั้งแนวตลกหรือ musical ยอดเยี่ยม ดารานำหญิงยอดเยี่ยม และดาราสมทบฝ่ายชายยอดเยี่ยม ส่วน The Apprentice ค่ะหนังดราม่าเกี่ยวกับชีวิตวัยหนุ่มของว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีชื่อเข้าชิงในสาขาดารานำชายยอดเยี่ยมจากเซบาสเตียนสแตนที่แสดงเป็นทรัมป์และสาขาดาราสมทบฝ่ายชายยอดเยี่ยมจากเจอร์มี่สตรองที่แสดงเป็นรอยโคนแต่ดูเหมือนว่าตัวทรัมป์เองจะไม่ค่อยปลื้มหนังเรื่องนี้มากนักนะคะ การประกาศรางวัลลูกโลกทองคำหรือ Golden Globe ครั้งที่ 82 จะมีขึ้นในวันที่ 5 มกราคมค่ะ และจะถ่ายทอดสดผ่านทางสถานีโทรทัศน์ CBS และ Paramount Plus โดยได้นักแสดงตลกนิกกี้เกลเซอร์มารับหน้าที่พิธีกร ซึ่งตัวเธอเองก็ได้รับการเสนอเข้าชิงในสาขานักแสดงตลกแบบ Stand Up ยอดเยี่ยมด้วยค่ะ
ครับและส่งท้ายรายการวันนี้ด้วยคำศัพท์แห่งปีโดย Dictionary Merriam-Webster นะครับผู้จัดทำพจนานุกรมฉบับนี้ระบุว่าคำศัพท์แห่งปี 2024 ได้แก่คำว่า polarization นะครับหรือการแบ่งขั้วนั่นเองนะครับปีเตอร์โซโคโลสกี้บรรณาธิการใหญ่ของ Merriam-Webster กล่าวในการให้สัมภาษณ์กับ AP ว่า polarization นั้นแปลว่าความแตกแยกคำว่า polarization หมายถึงการที่เรากำลังมีแนวโน้มไปในทางความคิดสุดโต่งมากกว่าเข้าสู่จุดตรงกลางนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานั้นสะท้อนถึงความแตกแยกในหมู่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอเมริกันนะครับซึ่งผู้สนับสนุนแต่ละฝ่ายต่างเห็นว่าตัวแทนฝ่ายตรงข้ามนั้นเป็นภัยมหันต์ต่อการคงอยู่ของประเทศ ผลการสำรวจความคิดเห็นของ AP VoteCast ที่ครอบคลุมผู้ตอบแบบสอบถามกว่า 120,000 คน คนที่เป็นผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งสะท้อนว่า 8 ใน 10 ของคนที่เลือกประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสกังวลอย่างมากหรือกังวลบ้างต่อมุมมองของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในทางตรงข้ามนะครับ 7 ใน 10 ของผู้ที่สนับสนุนทรัมป์ก็มีความรู้สึกเช่นนั้นต่อแฮร์ริส คำว่า polarization มีความหมายส่วนใหญ่ว่า ทำให้เกิดความเห็นที่ไม่ตรงกันอย่างรุนแรงระหว่างกลุ่มที่อยู่ตรงข้ามกันนะครับ Merriam-Webster ซึ่งรวบรวมข้อมูลจากคนที่แวะมาดูเพจ 100 ล้านครั้งต่อเดือนเลือกคำศัพท์แห่งปีจากข้อมูลที่ มีมาจากการติดตามการใช้และการค้นหาคำที่มากขึ้นนะครับเมื่อปีที่แล้วคุณผู้ชม Merriam-Webster เลือกคำว่า authentic ซึ่งแปลง่ายๆว่าของแท้เป็นคำศัพท์แห่งปีในช่วงเวลาที่คนจำนวนมากในสหรัฐประสบความยากลำบากในการเห็นตรงกันว่าอะไรคือเรื่องจริงนะครับและกระแสคำแห่งปีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็เพิ่งรายงานมาจากพจนานุกรมออกซฟอร์ดซึ่งยกให้คำว่า
ค่ะ
brain rot หรือว่าสมองเน่าเป็นคำแห่งปี 2024 ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการเสื่อมถอยของสภาพจิตใจและสติปัญญาโดยเฉพาะจากการบริโภคเนื้อหาออนไลน์ที่เป็นเรื่องสัพเพเหระและไม่ท้าทายความคิดมากเกินไปนั่นเองนะครับ และทั้งหมดก็เป็นข่าวสารจากรายการข่าวสดสายตรงวันนี้ครับผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณนิติการกำลังวันลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พลและคุณนิติการค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้ฟังแล้ว brain สมองไม่เน่าแน่นอน brain ไม่ rot แน่นอน ฟังเรื่องราวของ VOA นี่เป็นสร้างความรู้มากมายทีเดียวค่ะแล้วก็แต่คำแห่งปีหรือคำที่ค้นหาแห่งปีของสองสำนักที่ว่านี้นี่นะคะ เป็นคำที่ออกไปในแนวลบไหมคะสำหรับปีนี้การแบ่งขั้วแบ่งข้างกับการที่เสพอะไรที่มันไม่มีประโยชน์แล้วทำให้สมองเสื่อมถอยอะไรเหล่านี้มันออกแนวลบไหมคะสำหรับปีนี้
จริงๆก็เป็นการสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมต่างๆนะคะ เพราะว่าถ้าคนเราค้นหาคำเหล่านี้เนี่ยก็แสดงว่ามีความกังวลใจหรือว่ามีประเด็นที่เราอยากจะไปค้นว่าคำนี้เนี่ยหมายถึงอะไรหรือว่าเวลาเราไปอ่านข่าวก็เกิดความสนใจอยากจะลงลึกถึงคำต่างๆที่ปรากฏอยู่อาจจะอยู่บนสื่อต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งเรื่อง brain rot เนี่ยเราเองก็จริงๆไม่ได้นึกถึงเหมือนกันนะคะแต่ว่าพอมีคนค้นหาก็คือเหมือนกับว่าเป็นมุมมองของประชาชนที่อยากเข้าใจความหมายของมันอย่างนี้นี่เอง
ของ Merriam-Webster นี่มีคำที่เข้าข่ายก็มาจากกระแสสังคมบ้าง
ค่ะ
มาจากกระแสบันเทิงบ้างอย่าง
อืม
Fortnight ที่มาจาก Taylor Swift ใช่ไหม่ครับ
ใช
แต่ว่าไม่ยักมีคำว่าหมูเด้งคุณผู้ชม
ค่ะ
คุณธีรรัตน์ผม ลุ้นอยู่ว่ามี Bouncy Pork หรือเปล่า
เปล่า Bouncing Frog
ไม่มีนะ
ไม่มีทั้งที่กระแสนี่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าแรงจริ่ง
ใช ใช่
ค่ะอาจจะมาช้าแต่มาช้าก็ยังดีกว่าไม่มา <laughs> ไม่รู้กระแสจะตกไปเราตามดูต่อนะเผื่อจะมีกระแสแรงปีหน้าคำนี้จะได้ขึ้นบ้าง
ครับผม